ครับ ปู่เยี่ยมพารวยเข้าปังปังครับ สูตรดีนาทีทองนัดแล้วต้องมานะครับ สิบหกสิงหาสองห้าหกสี่นะครับ นัดแล้วต้องมานัดแล้วต้องมา ปู่เยี่ยมวงกลมให้แค่สามตัวนะครับผม มาชมเลยนะครับ นัดแล้วต้องมาอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ เข้าปังปังไหม ตรงนี้นะครับ งวดวันที่ สองหกหนึ่งหกเก้านะครับ เห็นยังครับผม เอาเอาตรงผลงานนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ หนึ่งสองสามนี่หลักสิบนะครับ สี่ห้าหก หลักสิบตั้งนะครับ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดดับที่หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดดับที่แปดครับ หนึ่งแปดสองแปดสามแปดไม่มาจริงๆครับผม สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ ปู่เยี่ยมวงกลมให้สามตัวครับ สองเจ็ดหกเก้าห้าศูนย์ นะครับนัดแล้วต้องมาเข้าปังปังเลยนะครับ ติดตามต่อนะครับ ในชุดนัดแล้วต้องมานะครับผม นะครับนะครับนะครับเข้าปังปังเข้าปังปัง อ้าวใครโชคดีจาก ชุดนัดแล้วต้องมายกมือขึ้นครับผมเหม็นรัวๆมาเลย นะครับหรือว่ามองผ่านไปเฉยๆนะครับ เอาสูตรนี้นะ สูตรนี้คำถามเยอะนะครับ คำถามเยอะมาก หนึ่งมาจากไหนตั้งหลักยังไง ประกบยังไงวิ่งยังไง <laughs> ผมไม่รู้จะตอบยังไงมันเยอะมากครับผมแต่ก็เอาที่ปรุงให้แล้วก็แล้วกันนะครับปรุงเสร็จพร้อมประเคนพร้อมยกถวายนะครับ สองเจ็ดหกเก้าห้าศูนย์นะครับผม ปังปังกันไปเลย เตรียมรับชมคลิปหน้าครับนัดแล้วต้องมาสูตรนี้เข้าครับ